ผมไม่เคยรู้สึกว่าการขี่รถมีคลัตช์มันจะสบายขนาดนี้มาก่อนกับเจ้า CL สามร้อย e-clutch และ Rebel สามร้อย e-clutch จะเป็นไงไปดู
คิดถึงรถจักรยานยนต์ คิดถึง เอ็ม ได ศูนย์รวมรถจักรยานยนต์ ที่ลูกค้าไว้วางใจมากกว่า ห้าสิบ ปี และแนะนำให้มาออกรถ มีมากกว่า สามสิบ สาขา เอ็ม ได ตัวจริงเรื่องรถจักรยานยนต์
รถ สอง โมเดลนี้มีความคล้ายคลึงกันมากๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์ระบบคลัตช์หรืออะไรต่างๆ มันไม่ใช่โมเดลใหม่เพราะว่าเขาเคยออกมาสู่ตลาดบ้านเราแล้วก็คือ CL สามร้อย แล้วก็ Rebel สามร้อย เราเคยเห็นหน้าค่าตามันมาก่อนแล้ว ต่อให้มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี โฉมใหม่ก็ตาม แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงหลังนี้ก็คือระบบ e-clutch เดี๋ยวเราจะไปบอกว่าระบบ e-clutch มันเป็นยังไงดียังไง เอามาดูตัวรถกันก่อน ราคาจำหน่าย เอ็ม เอส อาร์ พี ของเขาคือ หนึ่งสี่หกเก้า และ หนึ่งห้าเก้าเก้า ซี แอล จะแพงกว่าเล็กน้อยเนื่องจากของที่เขาให้มาบางอย่างมันดีกว่า เช่น ดิสเบรกหน้าที่เป็นดิสเบรกแบบ floating ขนาด สามร้อยสิบมิลลิเมตรมันดีกว่าแน่ๆ กับ Rebel ที่ก็ถ้าเกิดคนชอบคือ สอง อย่างเนี้ยสองรุ่นเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันชัดเจนในเรื่องของสไตล์ของตัวรถคุณจะเห็นเลยว่ารถมันจะเป็นรถคนละสไตล์กัน ถึงแม้หน้าตามันจะเหมือนกันนะ จากทางฝั่งเจ้า CL สามร้อย จะเป็นรถทรงออก scramble สักหน่อย ท่อยกสูง ล้อหน้า สิบเก้า หลัง สิบเจ็ด มาด้วยยาง ร้อยสิบ สิบเก้า กับ ร้อยห้าสิบ สิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดจะเป็นฝั่งของ Rebel คุณก็จะเห็นว่ารถมันออกไปทาง cruiser กว่า ด้วยท่านั่งแน่นอนว่ารถมันทรง cruiser กว่าอยู่แล้ว high seat เบาะที่เตี้ยกว่า จากพื้นถึงเบาะแค่ หกร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นความสูงเนี่ยเอ่อไม่ใช่ปัญหาสำคัญเลย เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณขาถึงอยู่แล้ว ยังไงก็เหลือนะมาพร้อมกับยาง ร้อยสามสิบ สิบหก กับเอ่อร้อยห้าสิบ สิบหก ซึ่งก็จะเป็นรถทรงแบบ bobber ล้อหน้าล้อหลังเท่ากัน คุณจะเห็นว่ามัน สิบหก ทั้งคู่นะ แล้วก็เป็นยางอ้วนมาจากโรงงาน ถ้านั่งการขับขี่เนี่ยต้องบอกว่า Rebel เนี่ยมันก็จะเป็นทรงอย่างที่ผมบอกอะ่ะมันเป็น cruiser ท่านั่งมันก็จะแบบเนี่ยถึงแม้มันจะไม่นั่ง forward ก็ตาม แต่ว่าท่านั่งมันก็จะไม่ถอยไปข้างหลัง มันจะทำให้ความรู้สึกสบายในการขับขี่ถังน้ำมันของทั้งสองเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับถัง สิบเอ็ดจุดสองห้า ลิตร ก็คือ let's say ว่าประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ลิตรด้วยกันทั้งคู่
PlayfulRide ขอชวนเพื่อนๆ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของเรา และชวนเพื่อนๆเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
ก็เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง แต่ทีนี้ข้อสำคัญของมันก็คือ มันเป็นรถที่มาพร้อมระบบ e-clutch ระบบ e-clutch คืออะไรอ่าวันนี้ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปไปทุกคน ว่าเราไม่เคยขี่รถมีคลัตช์แล้วรู้สึกสบายขนาดนี้มาก่อน ก็คือถ้าเกิดรถเข้าเกียร์ N อยู่ อ่านี่คือรถเกียร์ N อยู่นะ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว A ขึ้น เรากดสตาร์ทได้อยู่แล้ว คือรถเกียร์ถ้าเกิดเกียร์ N มันสตาร์ทได้อยู่แล้ว แต่ที่มันแจ๋วไปกว่านั้นก็คือ คุณเข้าเกียร์ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์แล้ว แจ๋วปะไม่แค่นั้น ในกรณีคุณรถติดติดคุณเร่งเครื่องไปแล้ว เข้าเกียร์ไปแล้วเนี่ย คุณเข้าเกียร์สองได้เลย ไม่ต้องกำคลัตช์แต่อย่างใด มัน beyond ไปกว่า Quick Shifter อีกเลเวลหนึ่งนะ ก็คือถ้าคนที่ใช้ Quick Shifter เนี่ยก็คือการเตะเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์แต่เกียร์หนึ่งคุณยังต้องกำคลัตช์อยู่ดี แต่กับเจ้า Rebel และ ซี แอล ที่เป็นระบบ e-clutch จากทาง Honda คุณไม่ต้องใช้คลัตช์อีกแล้วสำหรับการออกตัวหรือการใช้งานในเมืองที่รถติดๆ มันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับ beginner ที่อยากขี่รถมีคลัตช์แต่ก็กลัวการกำคลัตช์ละกันใช้คำนี้เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะปล่อยคลัตช์เร็วไปไหมปล่อยคลัตช์ช้าไปหรือเปล่า ขี่รถอมคลัตช์ไหม ไม่ต้องกังวลแล้ว เจ้าระบบ e-clutch ของ Honda เนี่ย ออกมาเพื่อช่วยเหลือในโหมดการขับขี่นี้ แต่หลายคนก็จะถามว่าแล้วผมกำคลัตช์ได้ไหม ก็กำคลัตช์ได้ คุณจะสามารถกำคลัตช์และถ้าเกิดคุณปล่อยคลัตช์รถก็ดับปกติ งงไหม เหมือนจะงงนะ แต่ว่ามันทำความเข้าใจง่ายมาก เช่น อย่างที่ผมบอกไป ถ้าในกรณีที่คุณต้องการไม่ใช้คลัตช์สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์เลย ขี่ได้เลยนึกออกไหม หรือถ้าเกิดแบบไปเผลอกำคลัตช์ทำไงพี่ ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยคลัตช์ปกติ พอรถลอยตัวไปได้แล้ว และเข้าสู่ระบบ e-clutch ของเขาแล้ว ก็ไม่ต้องใช้คลัตช์แล้วนึกออกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การใช้งานมันง่ายมากๆนะ นี่คือข้อพิเศษของเจ้า Rebel สามร้อย แล้วก็ CL สามร้อย ก็คือ ที่ผมบอกว่าเราไม่เคยขี่รถมีคลัตช์แล้วสบายขนาดนี้ก็คือ ในกรณีที่เราต้องการเข้าเกียร์เราไปได้เลย เราจอดติดไฟแดง เราไม่ต้องกำคลัตช์เราจะเข้าหนึ่งไว้ก็ได้ หรือเราจะเข้าว่างก็ได้ เตะเกียร์ได้เลย กลับมาต่อกันที่ข้อมูลตัวรถกันอีกนิดนึงแล้วกัน กับเจ้า ซี แอล ที่มีความสูงเบาะที่มากกว่าเล็กน้อย ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรก็คือพอเวลาคุณขึ้นไปคร่อมแล้ว ถ้าคุณสูงสักหน่อยก็จะไม่มีปัญหาอะไร เพราะ ซี แอล ถูกออกแบบมาให้ลุยได้มากกว่า แล้วก็เป็นรถเชิงแบบ scramble น่ะนึกออกว่าคือเผื่อคุณไปเจอทางทุรกันดารมันเลยทำให้มันมีความสูงที่มากกว่า แต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไป และน้ำหนักตัวรถที่ไม่ได้มากจนเกินไป เพราะเป็นบล็อกเครื่องขนาด สามร้อย น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จะหนักกว่ากันเล็กน้อย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดคุณขาไม่ถึงคุณจะรู้สึกว่ามันหนักถูกไหม แล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบรถแนว scramble คุณซื้อ Rebel เลย แต่ถ้าเกิดคุณชอบรถแนว scramble เล็กน้อย เดินทางสบาย แล้วก็เข้าป่า camping ไปตั้งแคมป์ ซี แอล อาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่า อย่างที่ผมบอกด้วยระบบ e-clutch ของเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่าสะดวกสบายในการขับขี่มากกว่า แน่ๆ เช่น คุณสามารถเข้าเกียร์ แล้วก็ไปได้เลย เห็นไหม หรือคุณจะเล่นคลัตช์ก็ยังได้ คุณสามารถกำคลัตช์ออกตัวได้เหมือนเดิม และปล่อยคลัตช์หมดรถก็ดับเหมือนเดิม มันเหมือนกันอย่างที่ผมบอกทำความเข้าใจง่ายมาก และเป็นการใช้การใช้งาน e-clutch ที่ง่ายมากๆ ถ้าคุณต้องการรถที่สะดวกสบาย ใช้งานง่าย คุณเป็น beginner คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง Rebel สามร้อย กับ CL สามร้อย น่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณพอสมควร ราคาไม่เวอร์ อะไหล่ถูก maintenance ง่ายกับรถ Honda CL สามร้อย และ Rebel สามร้อย ครับ ลองขี่แล้ว ส่วนตัวชอบรถลุยๆ เพราะฉะนั้นจะหนักไปทาง CL สามร้อย แต่ถ้าใครชอบรถทางเรียบ Rebel สามร้อย ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณ เพราะมันมาในสไตล์ cruiser เป็นรถทางเรียบจ๋าๆอยู่แล้ว คุณจะเห็นได้ว่าล้อมันเป็นแบบ bobber ไปเลย สิบหก สิบหก แต่ส่วนตัวชอบ CL สามร้อย ซึ่งไม่ใช่ปัญหา คุณไปลองขี่ได้ ที่ Honda M Drive ธนบุรีเนี่ยเขามีรถให้ทดสอบ เพราะว่าเนี่ยสติ๊กเกอร์มันแปะอยู่เลยว่าเป็น Test Ride นะทุกคน คุณสามารถไปทดสอบได้ที่ Honda M Drive ธนบุรี มันเป็นรถทดสอบ คุณอยากรู้ว่าระบบ e-clutch ทำงานยังไง อยากลองเล่น อยากลองขี่ดู ไปลองขี่ได้เลย ขอบคุณ Honda M Drive ธนบุรีครั้งที่ให้ยืมรถมาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็ Honda M Drive ธนบุรี M Drive มอเตอร์ไซค์พร้อมเสิร์ฟ และอย่างที่บอกถ้าคุณสนใจสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ และฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง PlayFulRide ไว้ด้วย เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารและอัปเดตเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ